ภาพจำใบใหม่หรือนัยยะทางการเมือง เบื้องหลังอดีตนายกอุ๊งอิ๊ง กอดทักษิณในชุดนักโทษ บทสะท้อนอำนาจและสัจธรรมชีวิตที่คนไทยต้องมองให้ออก สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในบรรยากาศที่สบายๆ แบบเป็นกันเอง กับผม ลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand ครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ลมหนาวเริ่มพัดมาแผ่วๆ แล้วนะครับ ในกรุงเทพ แต่ทางบ้านลุงที่เมืองคอน ฝนยังคงชุ่มฉ่ำ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ลุงขอส่งความปรารถนาดีให้ท่านมีสติ และมีปัญญาในการดำเนินชีวิตครับ พี่น้องครับ